สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินสู้ผู้สุคนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดนะครับเด้อ พบกันวันนี้วันอังคารที่สิบเจ็ดเดือนตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ขณะนี้เวลาประมาณสี่โมงแปดนาทีแล้วพี่น้องครับ โอ้ย ไข่ครับพี่น้องครับลุงตู่กับไข่ได้เลย มื้อนี้มื้อที่สามแล้วครับมื้อนี้รู้สึกว่าจะไข่แห้ง แห้งอยู่หลังจากที่มื้อสองมื้อก็ไข้ธรรมดานึกว่าสิบ่เป็นหยังก็กินยาจั่งใดก็บ่หายครับ กินยากินยาแก้ไอกินยาที่ฟรีคอลลาเจนยาพาราครับ ไข้แบบไข้แบบคันเนื้อคันตัวครับไอไอนะครับพี่น้องครับเนี่ย ไอ แต่ว่าบ่เจ็บหัวนะครับ แต่ว่าคันเนื้อคันตัวแสบหูแสบตาไอครับ ติดเชื้อแล้วติดมาเฮ็ดงานนำมื้อนั้นก็นำทีมงานก็เลย มากินน้ำนำกันมันก็เลยติดเชื้อกันนะครับไอบ่เซา มื้อนี้ก็เลยป้าหน่อยว่าบ่ไหวดอก เดี๋ยวจะพาไปฉีดยาก็เลยสิเข้ามาเอาบัตรประชาชนครับ เพราะว่าใบขับขี่ลงตัวไว้รถหกล้อนะ ก็สิมาเอาบัตรประชาชน แล้วก็สิ หาหมอมาแล้วหาหมอมันแพงเพิ่นฉีดยาครับ เพราะว่าไปสอบถาม ทีมงานเพิ่นว่ากินยาบ่หายดอกนอกจากเจ้าสิไปฉีดยาว่าซั่นแหมของผมก็ยังฉีดยาก็ยังหายเพิ่นว่า ก็เลยตัดสินใจสิไปฉีดยาก่อนครับ ก็เลยบ่ได้เข้ามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้ก็อดเอาได้ครับรถ เข้ามานะครับ ไข้อยู่นะฮะอดเอาครับมาเอาบัตรประชาชนสิไปฉีดยา ให้ป้าหน่อยขี่ก็ขี่บ่กล้าขี่ป้าหน่อยขี่เป็นอยู่ครับบ่กล้าขับครับ เข้ามาแล้วก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งในสำนักงาน หมอลำเพชรลำเพลินเฮาครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับทราบไปคือเก่าครับ ตอนนี้รถสองคันนี่ก็จะเป็นรถลำโพงของช่างไฟสตูดิโอครับพี่น้องครับจอดอยู่นะครับตั้งแต่เข้ามาครับ แล้วก็จะเป็นรถลุงตู่ แล้วก็น้องเขียวแนวซับเนี่ยก็เอามาจอดข้างนอกเพราะว่าเพิ่นสิไลฟ์สดนะครับ แบตเตอรี่ก็เอาไปชาร์จยังบ่ได้ไปเอามาอยู่เลยครับเนี่ยเอาไปทิ้งไว้ในร้าน ทางพู้นก็สิเป็นรถฉากประดับครับ มื้อนี้คือสิ เริ่มแล้วมั้งครับนี่เพราะว่า บ่มี การเคลื่อนไหวหยังนะครับในหลายมื้อแล้วนะครับนี่ มื้อนี้คือสิเริ่มซ้อมแล้วครับนี่ คือสิเริ่มใส่ฉากประดงประดับเฮ็ดสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วสิเริ่มแล้วมื้อนะครับ ใกล้มื้อใกล้เวียนเข้ามาแล้ว มื้ออื่นป้าหน่อยก็ว่าสิเข้ามาไลฟ์สดขายของครับ บ่มีรายได้นะครับพี่น้องจั่งใดก็จะรีบอุดหนุนจุนเจือคือเก่าครับเด้อฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับ แล้วพี่ก็สิเป็นรถธนาสุขครับ รถใหม่หัวหน้าสุข รถอีกคันหนึ่งสงสัยเพิ่น เอาไปแก้ของบ่บ่เห็นเนี่ย กับทีมงานบ่อยู่ <coughs> โอ้ยไอ้บ่เซาครับ นี่แหละบรรยากาศตอนสี่โมงแปดนาทีครับ มาเบิ่งทางโรงครัวเป็นจั่งใดครับเนี่ย โอ้ย ไข้ ไข้จั่งใดไข้บ่เจ็บหัวเลยเนี่ยไข้ครั่นเนื้อครั่นตัวครับคันกระโตกกระตัวไอ กินยาแก้ไอเบิดหลายชุดเลยครับ โนนี่นีโน่ แม่ครัวไม่อยู่แล้ววันนี้ กินข้าวกับอะไร
กินกับแกงอะไรนะแกง
ฮะ กินข้าวกับกินข้าวกับน้ำแข็ง
แกงไก่อะ ไม่ไม่กินกับแกงไก่
เหรอ
อันนี้ไม่มีแก้วเลยเอาถ้วยมาใส่
เออเสือว่าไงเสือออก
ครับ
ทำอะไร
โอ้นั่งรีแลกซ์ผ่อนคลาย
รีแลกซ์ผ่อนคลายเหรอ ผู้ใดเฮ็ดเป็นครัวให้สู่กิน แล้วเจ้บ่อยู่บ่ครับ ตักเงิน <laughs> โอ้ เก่งต้มไก่ตัวครับเนี่ย ต้มไก่ร้อนๆ พ่อหน้ายังบ่ได้ตั้งอยู่ ข้างยังบ่ได้ขึ้นครับ ผ่านไปแสดงว่าที่ผ่านมาสามมื้อบ่ได้เฮ็ดหยังสักอย่างนะครับนี่ มันคือเก่าหมดอยู่ครับ ผู้บริหารเพิ่นมื้อนี้บ่อยู่สงสัยไปธุระ บ่มีผู้อยู่จักคนเงียบกริบครับเหลือทีมงานของวงคอนวอยอยู่เป็นบางส่วนครับ อ่ะตามมาครับพี่น้องครับ หลังจากที่ถ่ายคลิปนี้แล้วลุงตู่ก็สิกลับไปหาหมอก่อนนี่นัดถามเพิ่นว่าหกโมงเปิดร้าน โอ้ย ตาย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 ครับสวัสดีครับ เมื่อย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  เว้าหลายบ่ได้เจ็บคอครับพี่น้องครับ เว้าหลายเจ็บคอจากไอ ตอนนี้ก็เป็นสำนักงานอาจารย์นักดนตรีคือเก่าแล้วครับ ซื้อเลขซื้อหวยก็บ่ถูกครับโอ้ย ดวงจักจั่งใดดวง เอาโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอหอมปากหอมคอครับสมควรแก่เวลานะครับพี่น้องครับ เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วให้อยู่ดีมีแรงสู่สุขนะครับเด้อร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปสู่สุขครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ